สวัสดีครับ สวัสดีช่องยูทูบต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม วันนี้เฮากะสิเดินทางกันต่อนะครับผม เดินทางกันต่อนะครับ รถทุกคันจอดอยู่ตรงนู้นนะครับผม เราจะเดินทาง 6 โมง 30 นะครับผม เฮาสิเดินทาง 6 โมง 30 นะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมพร้อมนะครับผม ทุกคนกำลังเตรียมพร้อมนะครับผม วันนี้ก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศภูเขาด้านโน้นนะครับ อันนี้คือบรรยากาศภูเขานะครับผม บรรยากาศภูเขานะครับ นี่ครับ บรรยากาศด้านโน้นนะครับ บนภูเขานะครับ บรรยากาศบนภูเขา ร่มเย็นครับพี่น้อง อากาศดีมากเลยนะครับผม อากาศดีแฮงนะครับผม เราจะเดินทางไปไทยวัสดุเลยนะครับผม ไปพักแรมอยู่พุ้นนะครับ ไปพักแรมอยู่ที่งานนะครับผม ไปพักแรมอยู่งานนะครับผม อันนี้บรรยากาศปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมัน เฮาก็สิไปขึ้นรถแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศภูเขานะครับ นะครับ สถานที่เรามาจอดพักรถนะครับผม อันนี้คือสวนนะครับผม คือสวนเขาจัดไว้ร่มเย็นสวยงามมากครับพี่น้อง อันนี้คือสวนนะครับ มีหม่องนั่ง มีหม่องหยังนะครับผม นี่นะครับ พาย่างไปรถนะครับผม บรรยากาศน้องๆ กำลังขึ้นรถกันนะครับ เพราะว่าเฮาสิเดินทางต่อไปไทยวัสดุมีนบุรีนะครับผม ขึ้นรถ ขึ้นรถ นะครับ เราก็จะเดินทางกันแล้วนะครับผม เด็กน้อยกำลังเก็บของ บางคนก็อาบน้ำด้วย อยู่นี่มีห้องน้ำอาบน้ำพร้อมนะครับผม อันนี้คือปั๊มน้ำมันนะครับ PT นะครับ อันนี้คือปั๊มน้ำมัน PT นะครับ รถจอดอยู่ตรงนี้สามคันนะครับ รถจอดอยู่นี่สามคันนะครับ รถหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม รถแดนชายกับรถแดนหญิง แล้วก็รถนั่งร้านนะครับผม ที่มาพักรถอยู่นี่นะครับผม คันอื่นไม่รู้ว่าถึงงานหรือยัง แต่น่าจะถึงแล้วนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ตรงพักผ่อนนะครับ ตรงนอนพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ มีร้านนวดพร้อมนะครับ มีร้านข้าวต่างๆ ด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อันนั้นห้องน้ำเข้าทำธุระส่วนตัวนะครับผม นี่นะครับ มีไก่ KFC พร้อมนะครับผม มีไก่ KFC ด้วยนะครับ น้องเบิร์ดนะครับ น้องเบิร์ดนอนเพิ่งตื่นนะครับ น้องเบิร์ดนอนดีมากเลย ตั้งแต่ลงรถมาคือนอนแบบ <laughs> นี่นะครับรถ นี่ เราก็จะไปขึ้นรถกันนะครับผม อันนี้คือรถที่ต้อยนอนนะครับ รถที่ต้อยขึ้นซุมื้อคือคันนี้นะครับผม อันนี้คือรถตาเปานะครับ รับผิดชอบนะครับ อันนี้รถของแดนชายนะครับผม ของแดนชายนะครับผม อันนี้รถนั่งร้านครับ อันนี้รถพ่อนา พ่อนากำลังอยู่บนรถนะครับ รถพ่อนารับผิดชอบแดนหญิงนะครับผม รับผิดชอบแดนหญิงนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศรอบปั๊มน้ำมันนะครับผม เราจะเดินทางต่อกันแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยูทูบต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม จะขึ้นรถแล้วนะครับ